งั้น PRP มีประโยชน์อะไรบ้างคะ PRP เนี่ยมีประโยชน์ที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความหนาแน่นมากขึ้น ดูอ่อนเยาว์ ลดริ้วรอยนะคะ อีกทั้งยังทำให้ช่วยปรับสีผิวของเราให้มีความกระจ่างใสมากขึ้น ลดเรื่องฝ้าเรื่องกระลงได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ งั้นเนี่ยข้อดีของ PRP มีอะไรบ้างคะ ข้อดีของ PRP นี้เนี่ยก็สามารถที่จะช่วย เร่งการสมานแผลให้มันเร็วมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นว่าหลังจากที่เราทำเลเซอร์ ซึ่งเป็นการปรับสภาพผิว งั้นเนี่ยการใช้ PRP เนี่ยก็จะช่วยเร่งการสมานแผลของเราให้เร็วขึ้น ลด downtime ของการที่กว่าจะฟื้นฟูผิวเนี่ยที่มันอาจจะนานเป็นสัปดาห์เนี่ยให้มันสั้นลงได้ด้วยนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็สามารถที่จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นนะคะของผิวของเราให้มีความ หนาตัวแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นได้นะคะ อีกทั้งยังช่วยปรับสภาพสีผิวของเราให้มีความกระจ่างใสมากขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ